ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันอีกครั้งก็มีรถสีสวยมาให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis เหมือนเดิมสีเดิมสีหายากสีดำนะครับตัวนี้สีหายากอีกแล้วนะครับได้เข้ามาอีกหนึ่งคันตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ E ปี สองพันสอง นะครับตัวนี้ออโต้ไม่เคยติดแก๊สยังไงเดี๋ยวไปชมภายรอบคันก่อนนะมาสรุปกันอีกทีนะครับผมโอเคครับผมนี่นะครับเจ้า Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด E นะครับผมปี สองพันสอง นะครับสภาพบอกเลยสภาพสวยกิ๊บนะครับ สีสันรอบคันนะครับตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนครับมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมตัวนี้นะ สภาพรถผมบอกเลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับโดยรวมสีสวยมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับไปดูรอบคันก่อนนะครับผม รถเพิ่งเข้านะครับผม เอามาให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะครับผมว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมผมบอกเลยว่าสภาพนี้สวยมากๆนะครับผมมีนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับผมตัวนี้ป้ายทะเบียนสวยนะครับหนึ่งแปดหกเจ็ดนะครับตัวนี้ผมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม นี่ครับ สีสวยมากนะครับรอบคันสวยเลยนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยสีนี้ด้วยนะครับนานๆมีทีนะครับมีไม่บ่อยนะครับผมเข้ามานะครับ ช้าไม่ได้ครับใครที่หารถนะครับอัลติสนะครับสีนี้อยู่นะครับสีดำตัวนี้อยู่นะครับต้องรีบจับจองได้เลยนะครับห้ามช้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับผม รถสองมือเองนะครับผมวิ่งแค่ สองแสนสองหมื่น โลเองนะครับผมสภาพโดยรวมผมถือเลยนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนสวยมากๆหรูหราแน่นอนครับตัวนี้นะครับภายนงภายในสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันอีกครั้งนะครับช่วงลงช่วงหน้าสวยเลยนะครับไฟนงไฟหน้าสปอตไลท์ครบ ตัวนี้นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมมี เอ บี เอส ครบหมดเลยนะครับผมตัวนี้ โดยรวมรถสวยมากๆนะครับ มีแสงนะครับอาจจะสะท้อนนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมผม บอกเลยว่าสวยจริงๆครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับผมนี่นะครับ แผงประตูนะครับข้างนะครับลายไม้นะครับผมตัวข้างเป็นหุ้มเบาะหนังใหม่เลยนะครับสวยๆเลย นะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมหุ้มนะครับเป็นแดงสปอร์ตแดงเลือดหมูนะครับผมเป็นแดงสปอร์ตมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับพร้อมกับพรม หก ดี นะครับตรงรุ่นเต็มคันนะตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับคอนโซลนี่สวยระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับแอร์ดิจิตอลนะครับจอ Android เปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงได้สบายๆเลยนะครับผมครบมากๆนะครับตัวนี้แผงประตูสวยมากนะครับ เบาะนะครับผมเป็นแดงเลือดหมูนะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับผมหุ้มมาใหม่ๆเลยนะครับเจ้าของเดิม ทำเป็นตัวสปอร์ตให้เลยนะครับผมนี่ครับเกียร์ขั้นบันไดสวยๆเลย นะครับ พร้อมกับตัวพรม หก ดี นะครับนี่ครับเต็มคันนะครับ สมบูรณ์ครบหมดเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับผมนะครับ นี่ครับ แอร์แบ็กคู่นะครับคอนโซลสวยๆเลยนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้นะ สวยกิ๊บเลยนะครับผมนี่ครับให้ชมกันสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเบาะใหม่นะครับย้ำนะครับโอเคครับดูดูนี่นะครับด้านท้ายนะครับผมสภาพสวยๆหุ้มมาสวยๆเลยนะครับผมเบาะครบชุดนะครับตัวนี้นะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับสวยมากๆนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับตัวท็อปเหมือนเดิมนะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับผมเท้าแขนวางแก้วน้ำครบนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด นะครับมีนะครับม่านกันแดดหลังนะครับผมตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ เบาะข้างสวยแผงประตูสวยเลยนะครับผม นี่ครับให้ชมกันก่อนนะครับ เป็นตัวสปอร์ตเลยนะครับผมตัวนี้นะดูหรูหราแน่นอนครับนี่พรม หก ดี นะครับเต็มคันนะครับ สวยมากหรูหราเลยนะครับผมนี่ครับ สภาพนี่ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะ สมบูรณ์มากๆนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ นี่ครับสวยจริงๆนะครับนี่ นี่ครับ สีแดงสปอร์ตเลยนะครับผม หรูหรามากๆนะพร้อมพรม หก ดี นะครับ ทุกอย่างสวยเลยนะครับ ภายในกิฟเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนี่นะครับ ข้างหน้าสวยๆหล่อๆเลยนะครับผมสเกิร์ตหน้าครบนะครับป้ายทะเบียนสวยหนึ่งแปดหกเจ็ดนะครับให้ไปเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องเดิมๆ หนึ่งจุดแปด นะครับบล็อกเดิมเลยนะครับเครื่องเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับผมเพจเปิดอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้เบ้าชงเบ้าโช้คเดิมหมดเลยนะครับซ้ายขวานี่ครับเดิมนะครับตัวนี้พิเศษนะครับมีค้ำโช้คให้นะครับให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับกัน โช้คนิ่งๆเลยนะครับใส่ไปตัวนี้นะครับตรงรุ่นเลยมี เอ บี เอส นะครับ ฝั่งข้างนี้สวยๆเลยเบ้าโช้คเดิมหมดทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะเครื่องสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ กิบเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับสมบูรณ์เดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับผมตัวนี้ดูแลง่ายนะครับ นี่ครับเครื่องสวยๆเลยนะครับผม ฝากระโปรงกันความร้อนความร้อนครบหมดนะครับตัวนี้นะ สวยเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านท้ายต่อนะครับผมนี่นะครับด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผม ให้ชมกันก่อนนะครับข้างหลังนะดูดูสะอาดสะอาดกว้างขวางเลยนะครับผมนี่ครับพรมปูพื้นเดิมๆเลยนะครับกุเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ชมด้านท้ายนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ไม่เคยเจาะแก๊สไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ครับ เปิดให้ดูเลยครับสวยๆเลยนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับแม่ลงแม่แรง ล้อลงอะไรอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้สวยเลยอุปกรณ์ครบหมดนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่เคยเจาะแก๊สนะครับทุกอย่างเดิมหมดท้ายเดิมหมดทุกอย่างเดิมนะครับสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมตัวนี้นะท้ายเดิมๆเลยรอยองค์รอยอาร์คอะไรเดิมหมดนะครับตัวนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับแล้วไปดูรายละเอียดข้างในรถอีกทีนะครับโอเคครับผม โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพาขึ้นมาชมภายในเลยครับตัวนี้นะบอกเลยว่าภายในสวยเลยนะครับคอนโซลคอนโซลนี่สวยมากนะครับไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนจอนะครับเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยครับดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับปรับได้ปกติเลยนะครับออโต้นะครับตัวนี้นะครับ เป็น Airbag นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด จะเป็น Airbag สองลูกนะครับจะมี Airbag ที่พวงมาลัยและก็ Airbag หนึ่งลูกด้านคนนั่งนะครับฝั่งนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดเรียบร้อยเลยสวยๆเลยนะครับตัวนี้ รถคันนี้นะครับวิ่งแค่ สองแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนครับ เจ้าของนะครับแค่สองมือเท่านั้นนะครับรถไม่ช้ำเลยนะครับสภาพนี่ผมบอกเลยว่าการันตีใช้ได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยครับระบบนะครับกระจกนะครับเนี่ยครับ โอเคครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับขึ้นลงปกติเลยซ้ายขวานะครับนี่ครับนี่ครับขึ้นลงปกติเนี่ยครับก็นะครับกระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับเนี่ยครับ ปกติเลยนะครับผมตัวนี้นะ เนี่ยครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ห้องผู้โดยสารนะครับ ไฟ เนี่ยครับไฟติดนะครับเรียบร้อย แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะส่องแผนที่ดูครบหมดทุกอย่างนะครับใช้งานได้ครบเลยทุกอย่างนะครับสมบูรณ์มากนะครับตัวนี้นะครับผมมาลองเกียร์นะครับ เนี่ยครับเกียร์เราใส่เกียร์ถอยนี่ครับ ตัวนี้นะครับเกียร์ถอยขึ้นจอนะครับมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่รอนะครับเกียร์ถอยนี่เข้าได้เลยไปได้เลยนะครับเดินหน้าถอยหลังไปได้เลยนะครับไม่มีการรอรอบรอร้อนนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปขับดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปขับโอเคครับไปเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวออกถนนใหญ่นะครับ โอเคครับนี่ครับการเร่งการอัตราดีมากนะครับขับดีเลย นุ่มอัตราเร่งดีนะครับนุ่มนวลเลยตามสไตล์อัลติสนะครับรถใหญ่ โอเคครับก็นี่นะครับเราพามาขับดูนะครับว่าระบบช่วงลงช่วงล่างอัตราเร่งรถเป็นยังไงนะครับ รถนะครับอัตราเร่งดีมากเลยครับแตะนิดเดียวนะครับรถพุ่งพุ่งเลยนะครับผมไม่มีอืดไม่มีรอรอบนะครับคันนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างดีเลยนะครับเนี่ยครับขึ้นเนินตกลงตกหลุมไม่มีเสียงดังแน่นอนครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับขับดีมากๆนะครับตัวนี้นะ ครับเอาโอเคครับถ้าทั้งหมดเดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับผมตัวนี้ปี สองพันสอง นะครับผมตัวนี้นะครับไมล์วิ่งแค่ สองแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับแค่สองมือนะครับเล่มเดิมเอกสารครบเดิมจากป้ายแดงครบหมดนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากครับไม่มีรอนะครับเข้าชิดปกติเลยนะครับเข้าเกียร์นุ่มๆเลยนะครับผมตัวนี้เครื่องนะครับดีเลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับช่วงล่างนี่ดีเลยนะครับผมขับนุ่มขับสบายมากเลยนะครับผมตัวนี้นะตัวนี้นะครับภายในนะครับเจ้าของเดิมนะครับหุ้มเบาะหนังนะครับพร้อมกับปูพรม หก ดี มาให้เรียบร้อยนะครับหุ้มเบาะเป็นสีแดงนะครับเป็นแดงสปอร์ตนะครับตัวนี้หุ้มมาให้ครบหมดทั้งชุดภายในห้องโดยสารเลยนะครับพร้อมกับ พรมปูพื้นนะครับ ตัวนี้เป็นพรมนะครับ หก ดี เต็มพื้นตรงรุ่นนะครับ ครบสวยๆหรูๆ วี ไอ พี เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ สีนะครับภายนอกนะผมตีให้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแน่นอนครับ สวยๆเลยเนี่ยครับยางนะครับแม็กสวยจากโรงงานยางตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับปี ยี่สิบสาม เลยนะครับผมเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับผมดอกใหม่ๆนะครับวิ่งกันแค่ไม่กี่พันโลนะครับตัวนี้สมบูรณ์มากๆทั้งชุดเลย ตัวนี้นะครับเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับครบหมดนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมเปิดราคาคันนี้ไว้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่หารถสเปคนี้นะครับขับดีนุ่มนวลดูแลง่ายนะครับรีบจับจองได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมีเข้ามาไม่บ่อยแน่นอนครับสีดำนะครับถ้าเข้ามานะครับเต็มที่นะครับผมบอกเลยนะครับไม่เกินหนึ่งวันเท่านั้นนะครับรถลูกค้าต้องจองแล้วคันนี้ใครที่สนใจคันนี้จริงๆรีบโทรมาได้เลยนะครับอย่าช้านะครับถ้าเห็นคลิปนี้ออกไปนะครับโอเคครับผมฝากไปด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง เบอร์ผมนะครับบนหัวคลิปเหมือนเดิมนะครับโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเรามีบริการจัดส่งนะครับทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้ผมมีบริการจัดส่งให้นะครับผมหรือนะครับใครไม่สะดวกจริงผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้รายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะครับใครที่สนใจโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง เจ้า โคโรล่าอัลติส หนึ่งจุดแปด อี นะครับปี สองพันสอง ไมล์ สองพันสองแสนสอง นะครับรถบ้านสองมือคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวยมากๆโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ